การนำการแปรผกผันไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ความรู้เรื่องการแปรผกผันสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้มากมาย ตัวอย่าง รถจักรยานยนต์คันหนึ่งมีราคาคงเหลือ สองหมื่นแปดพัน บาท เมื่อใช้รถไปนาน สี่ ปี ถ้าราคารถจักรยานยนต์แปรผกผันกับจำนวนปีที่ใช้ จงหาราคารถจักรยานยนต์คงเหลือ เมื่อใช้ไปนาน เจ็ด ปี วิธีทำ กำหนดให้ P แทนราคารถจักรยานยนต์ T แทนจำนวนปีที่ใช้ ถ้าราคารถจักรยานยนต์แปรผกผันกับจำนวนปีที่ใช้ สามารถเขียนเป็นสมการได้เป็น P แปรผกผัน หนึ่ง ส่วน T และเขียนเป็นสมการเป็น P เท่ากับ K ส่วนด้วย T เมื่อ P เท่ากับ สองหมื่นแปดพัน บาท T เท่ากับ สี่ และจงหาค่า K แทนค่าลงในสูตรของ P เท่ากับ K ส่วนด้วย T จะได้เป็น สองหมื่นแปดพัน เท่ากับ K ส่วน สี่ แก้สมการหาค่า K จะได้เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ดังนั้นสมการแสดงการแปรผันคือ P เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ส่วนด้วย T โจทย์ต้องการให้หา ถ้าใช้รถไปนาน เจ็ด ปี ราคารถจักรยานยนต์จะเหลือเท่าไหร่ จะได้เป็น P คือราคาของรถจักรยานยนต์ที่เราต้องการหา และ T เท่ากับ เจ็ด ปี เมื่อแทนค่าลงในสมการจะได้เป็น P เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ส่วนด้วย เจ็ด แก้สมการหาค่า P จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน ดังนั้น ถ้าใช้รถจักรยานยนต์ไปนาน เจ็ด ปี ราคาคงเหลือจะเท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เป็นคำตอบของตัวอย่างนี้